ผมไม่ได้กดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มันเด้งเองครับผม What the fuck เดี๋ยวบอกว่าเข้าเกมไม่ได้อีกเนี่ย ผมก็อยู่ใกล้ๆเน็ตแล้วนะ เอาว่ะ ขอ ผมขอเล่นอีกสักตานะ ถ้าแพ้ก็จบไปเลยนะ ชนะก็ต้องเล่นต่อนะฮะผม ไป โอเค เจอกับเวลแปดนะฮะผม ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เรียงไม้ไปก็ โอเค เดี๋ยวผมจะวางเดอะสอง เข้าไปนะฮะ เข้าไปพร้อมๆกันเลย แต่ถ้าเจอไฟเออร์บอลเข้าก็ เซ็งเป็ดนะฮะ โอเค สปีดมาพอดี ใช้ อืมโอ้ยไลฟ์ โอ้ยอะไรวะ ผมเสีย เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะผมขนาดนี้ โอเค ฆ่าตัวนึงทิ้ง เอาใส่เข้าไป เออมันก็คือ ทำไมรู้สึกว่ามันหยับมาด้านหน้าไม่ใช่ฝั่ง ตีฮะผมตีที่เออเรียบร้อย ตอนอย่างเดียวพวกเราก็มีโอกาสชนะสูงแล้วนะครับ ว่าชนะแล้วนะฮะตานี้นะ จะบุกหรือ defense จะบุกหรือ defense เอาว่ะเราอัดคลิปทีนานๆอัดคลิปที ก็แบบห้ามป๊อตนะฮะ พวกเราเอาจริงเอาจัง ทำเป็นเล่นนะฮะ เล่นไป โอ้ สามสิบวิสุดท้าย เอาไงล่ะเจีย ไม่ไหวหรอกเจียน้องชาย ที่ระดับยากนะน้อง ระดับไม่ใช่คนธรรมดา โย โยที่เข้าเองต้องกลับที่สาม แปด อ่าชนะแล้วเสียง อารมณ์อารมณ์ของเขานะเวลาพูด โอเคครับผมชนะเป็นที่เรียบร้อย โอ้เชิญสเกลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ มาเล่นกันต่ออีกตาหนึ่งครับผม จัดหลายๆตาเข้าไป